สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ในคลิปสั้นขยันทำ Ep ยี่สิบ แล้วนะครับผม เห็นผมอยู่ตรงนี้กับครอบครัวของผมไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วอ่ะผมพาตัวละครมาแต่งงานนะครับ เพื่อที่จะมาทำตัวละครเบบี้ให้กับเจ้าตัวนี้แหละ เพื่อที่จะให้มันไปออกซ่าในกิจกรรมคอร์สฟ้านะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะพาทุกคนมาดูคำสั่ง slash no costume ครับ ถามว่ามาดู slash no costume ทำไม เพราะว่าเวลาเราแต่งงานเนี่ย มันจะอยู่ในชุดอย่างเงี้ยครับ เป็นเวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ มันถึงจะสลายหายไปนะสำหรับชุดนี้ แต่เขาว่ากันว่าถ้าเรากด slash no costume เนี่ยมันจะทำให้ชุดนี้หายไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอเนาะ เดี๋ยวเรามาลองครับว่าได้หรือเปล่า ก็ให้พิมพ์ slash no costume อย่างที่ผมพิมพ์ขึ้นมาแล้วกด enter ครับ ไม่ได้คำสั่งผิดพลาดนะครับ ที่มันผิดพลาดเมื่อกี้ เพราะผมพิมพ์ผิดครับ มันใช้คำสั่งว่า no cosplay ครับ เดี๋ยวเราลองกดดูอีกทีนึงครับ อ่า ต้องเป็นคำสั่ง no cosplay นะ อ่ะ เราก็จะกลับมาใช้ skill ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกับตัวเจ้าบ่าวครับ เราก็มา no cosplay ที่ตัวเจ้าบ่าวนะครับ แล้วเรากด enter อ่ะ ชุดทั้งหมดมันก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนชุดเนี้ยมันใช้กับพวกชุดซานต้าได้หรือเปล่า ตอนนั้นนะผมเคยใช้แล้วมันไม่ได้ แต่อาจจะสืบเนื่องมาจากเรากดอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เผื่อใครมาแต่งงานนะครับ หรือใส่ชุดอะไรแล้วจะไปเวลกับเพื่อนๆหรือจะไปลงดันอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้คำสั่ง no cosplay เอานะครับผม ไม่ใช่ no costume นะ ที่พูดไปตอนแรกต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ และถ้าชอบหรือถูกใจยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ